ซึ่ง เอ่อที่รู้เลยว่าเหนื่อยสุดๆก็คือ เฮียกับซ้อแล้วก็พี่โอ่งแล้วก็อีกหลายๆคนที่คอยวิ่งวุ่นไม่ว่าจะเป็น ในแต่ละวีคอะไรก็แล้วแต่ หนูรับรู้นะว่าทุกคนเหนื่อย นะไม่ได้ไม่รู้นะแล้วก็ซาบซึ้งใจจนถึงทุกวันนี้แล้วก็ต้องขอบคุณมากๆขอบคุณ ที่ ที่แบบทนเหนื่อยให้หนูหนูก็ไม่ไม่ได้เป็นน้องสาวแท้ๆถ้าพูดจริงๆแล้วหนูไม่ใช่น้องสาวแท้ๆของเฮียอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็ รู้สึก ว่า เฮียทุกๆคนรักหนูเหมือนน้องสาวแท้ๆจริงๆก็ขอมอบเพลงนี้ให้แล้วกันค่ะกับเพลงพี่ชายที่แสนดีค่ะ
เมฆดูสวยงามเมื่อยามมองฟ้าฟ้าดูกว้างใหญ่เหมือนเก่า เมื่อยังเล็กแงนดูมือไขว่ คว้าเอา สูงจังอยากตัวโต สูง จ้องมองแสนนานพี่ชายคงเห็นยิ้มเดินมาไกล แล้วอุ้ม ขี่คอจนเกือบสูญพันธุ์จ้องมองบนฟ้านั้นเอื้อมมือถึงจันทร์ จะเอาเป็นของ เรา ครั้งโดนเขา รังแก ร้องงอแงร้องไห้ พี่คนนี้ยังคอยคุ้มครอง น้องเคยตัวใคร เขา สองพี่น้องเดินไป น้องตามพี่ชาย จับมือจูงน้องไป มองฟ้ากว้างใหญ่ ฟ้าคงไกล ไป พี่ขอเพียงสูง รังแก ร้องงอแงร้องไห้ พี่คนนี้คอยคุ้มครอง น้องไม่เคยใจเขา พี่ชายที่แสนดี
ไม่ค่อยสนิทกันสักเท่าไหร่ แต่ไม่ว่าจะขอให้ทำอะไร ไม่เคยพูดที่จะว่าไม่ไม่ทำให้ไม่เคยเลย เป็นพี่ชายที่เลิศมากๆ ขอไหว้ เฮียกับซ้อหน่อยเร็วอยู่ตรงไหนเอ่ย จะบอกว่า ไม่เคยเห็นซ้อกับเฮียร้องไห้เลยนะ แล้วก็ ที่ทำตรงนี้ไม่ใช่เพื่อเอาหน้าทุกคนนะคะ แต่ถือว่าเป็นโอกาสหนึ่งแล้วกันที่ไม่เคยที่จะได้ทำแบบนี้ให้กับครอบครัวก็ ขอบคุณมากๆค่ะ รักนะจ๊ะจุ๊จุ๊